ตอนที่ หลวงตาอยู่กับหลวงปู่อะครับ ท่านสอน ให้เราอธิษฐานเวลาทำบุญยังไงอะครับ
ความขัดข้องจะได้เกิดทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านไม่ได้สอนนั่นนะ ท่านจะสอน อย่าให้ความอย่าให้มีความขัดข้อง ทางโลกและธรรม ถ้าเองฝึกไม่หยุดเองจะอธิษฐานต่อไปเองนะ เรื่องราวชีวิต ท่านว่า อธิษฐานแค่นี้แหละท่านว่า ถ้าไม่มีไม่มีความขัดข้องอะไรมันก็ไปได้โลดนั่นแหละ มันมีพระองค์หนึ่งอ่ะพวกกันนี่แหละ เขา จะไปศึก ก็ไป ก็ไป อธิษฐาน ขอท่านบอกผมจะศึกแล้ว ท่านก็บอกเอออธิษฐานเอาสิท่านบอก ตั้งอธิษฐานเลยอาจารย์ในใจนะทุ ท่านบอกโอ้ย อธิษฐานใหม่ อธิษฐานทำไม เขาก็ศึกไปนี่ขอให้ได้ตำแหน่งได้นู่นนี่นั่น ตอนหลังเราไปฟังว่าโอ้ ไปจะทำไมอย่าไปอธิษฐาน มันเล็กๆน้อยๆอย่าไปอธิษฐานทำไม ขอความขัดข้องจะได้เกิดทั้งทางโลกทั้งทางธรรมพอแล้วอืม มันไม่มีความขัดข้องอะไรมันก็ไปแล้ว มันอยู่ที่เองจะไปทางไหนอะไรทั้งเองไปทางโลกมันก็ไม่ขัดข้องไปทางธรรมก็ไม่ขัดข้องอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วตัวอธิษฐานอะไรอ่ะ หรือไม่อธิษฐานอะไรเลย หลวงตาแนะนำ นานแล้วนะ คำอธิษฐานนะมันต้องอธิษฐานทุกวันนะทุก เช้ามา พอ สะดุ้งตื่นก็สวดมนต์นะจับหลวงปู่แล้วก็สวดนะโมพุทธายะหรืออะไรก็ได้สวดไป สวดสักพักแล้วก็ลุกขึ้นนั่งคุกเข่า กราบถวายชีวิตมอง แล้วก็สวดมนต์แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน วันนี้ข้าพเจ้าจะทรงอารมณ์อยู่ในกรรมฐานทรงอารมณ์ในความดีทรงอารมณ์อยู่ใน ไตรสรณาคมทรงอารมณ์อยู่ในฐานอะไรก็ได้ที่เราฝึกทุกวันนะ ใช่ไหมจะอยู่ใน คลื่นของความดี จะอยู่กับบทสวดมนต์อยู่กับแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญจะอยู่กับบุญตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็สวดไปดิเดินไปเดินมาไปไหนทำงานอะไรก็สวดไปแผ่ไป โมทนาบุญไปบันทึกบุญไป ก่อนนอน จะนั่งคุกเข่าดิ ถวายชีวิตใช่ไหมแล้วก็สวดเนี่ย แล้วก็พิจารณาเนี่ยวันนี้อารมณ์มันไปทางไหนเพราะเหตุไร เช็คทุกวันนะ เช็คทุกวันเดือนสองเดือนไม่รู้อะไรคงไม่ใช่ เอาแค่เดือนสองเดือนนี่แหละ มันต้องเปลี่ยนแน่นอนละมันต้องรู้แน่นอนแล้วตัวเองต้องการอะไร โดยเฉพาะคลื่นหลวงปู่เนี่ย คุยง่าย หลวงพ่อเนี่ยมองปั๊บก็ยิ้มเลยอ่ะ ใช่ไหม ง่ายๆไม่ใช่ยากอะไร เนี่ยเห็นจะๆเลยเนี่ย อธิษฐานเนี่ยอาจารย์ทุกวัน พออธิษฐานทุกวันน่ะ มันก็เพิ่มเพิ่มการอธิษฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ ตอนที่อยู่กับท่านนะ ท่านยังบอกเลยว่า ข้าเนี่ยงานเยอะ งง เยอะได้ไงหลวงพ่อเช้าหลวงพ่อก็ออกมานั่ง ไม่ได้ไปไหนเลย แขกรับมาก็ให้พร ใช่ไหม <laughs> เวลาหลวงตาไปก็เอ้าห้องว่าง เราก็จะไปภาวนาแล้วก็ทิ้งพระไว้ เอาพระมากำ พอกำเสร็จแล้วก็เห็นไหมก็ไปสวดมนต์ในห้องท่านนั่นแหละ เมื่อก่อนคนมันน้อยไง ท่านบอกโอ้ยงานใครเยอะ โอ้โห หลวงพ่อไม่ได้ไปไหนแต่งานเยอะ มาตอนนี้นะย้อนไปถึงท่านโอ้จริง เยอะจริงๆงานโลกธาตุเนี่ยเยอะท่านเป็นโพธิสัตว์นะ ตอนที่หลวงตาอยู่ที่วัดท่านนะ มาแบบแปลกๆเลยคนมา เมื่อคืนหลวงพ่อไปฝันถึงผมให้ให้มามาหา บางคน ท่านไปฝันบอกไปหาข้านะ ข้าชื่อดูไม่ได้บอกวัดโอ้โหไปหาทั้งไม่รู้กี่จังหวัดไหน ชื่อดู แล้วท่านก็ไม่ออกจากวัดด้วยกว่าจะหาเจอใช้เวลาเป็นเป็นปีอ่ะ อ่ะก็ถูกแล้วไงมีอะไรถาม
ครับ อ่าแล้ว ตอนที่เราสวดมนต์เสร็จหรือทำบุญเนี่ยครับ หลังจากนั้นน่ะเราต้องกรวดน้ำไหมครับ
กรวดน้ำเหรอ ท่านไม่ได้สอนหลวงตานะ ตอนที่เองสวดมนต์นะนะ หรือตอนที่เองจะไปสมมติเองจะไปวัดเนี่ยไปถวายเนี่ย เองก็อธิษฐานแล้ว ถวายเป็นพุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโยอธิษฐานไว้เลย นะ สังฆบูชามหาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราไปวัดก็อธิ แผ่ อธิษฐานแผ่ตลอดชีวิต ไม่ตรวจ ท่านอธิบายว่าการตรวจน้ำคือพยาน คือเทวดาแถวนั้นมันเป็นพยาน เฉพาะหลวงพี่เป็นโพธิสัตว์ไหม เป็นโพธิสัตว์ต้องหลวงพี่ต้องหาพยาน หาพยานกับวิญญาณแถวนั้นน่ะเทวดาแถวนั้นมันเป็นพยานน่ะ สิ่งที่เขาพระเจ้าสร้างเนี่ยพระเจ้าทำเนี่ย ไม่ต้องการอะไรต้องการโพธิญาณต้องการเป็นพุทธเจ้า องค์ไหนองค์หนึ่งในอนาคต ก็เลยต้องตรวจน้ำ ประมาณนั้นแหละ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พุทธเข้าใจ แต่หลวงตาไม่เคยตรวจนะ แต่ใครให้ตรวจก็จะตรวจอยู่นะ นะครับเดี๋ยวแล้ว เขานิมนต์ไปพระท่านทำเราก็ทำด้วยไง แต่เราก็แผ่ ท่านไม่ได้สอนไว้ เวลา แผ่ ให้นึกถึงท่าน นึกถึงจักรพรรดินึกถึงท่าน ที่บอกไว้ครั้งแรกนะ นึกเรามีความรู้สึก ใช่ไหมล่ะ มันก็จะเกิดความเคยชินเวลาเราแผ่เราก็นึกถึงท่านไง เออมันก็มีความรู้สึกนะ พลังงานก็มาที่ที่เรา ของเรา ไปด้วย เข้าใจไหมเหมือนหลวงพี่สร้างพระเนี่ย พระเนี่ย หลวงพี่ก็ ขอบารมีรวมหลวงปู่นะผ่านรูปนาม รูปนามเราเนี่ยไปที่พระ พร้อมกับบารมีเราด้วยแหละใช่ไหม หลวงพ่อท่าน รูปท่านไม่เคลื่อนไหว ไม่เคลื่อนไหว คือท่านไปแล้วไงไอ้ที่เคลื่อนไหวท่านไปแล้วไง แต่นี่ไม่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเฉพาะนามธรรม คือบุญ คือบารมี มันจะวิ่งตลอดนะตามองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่นะ จะไปรวมทีคือท่านตรัสรู้เป็นพุทธะในอนาคตรวมปั๊บ ก็เป็นแก้วแล้ว ไม่วิ่งแล้ว เพราะท่านท่านอธิบายเรื่องนี้ท่านบอกว่าเหมือนวัดที่ วัดที่ไม่เกิดคือวัดที่เป็นพระอรหันต์นะ ถ้าวัดนั้น พระองค์ต่อไปไม่ฝึก วัดนั้นก็จะค่อยๆล้างๆไป จะสังเกตอะ สังเกตดู ถ้าวัดไหนเป็นวัดโพธิสัตว์นะวัดนั้นจะคึกคืน <laughs> ธูปควันธูปควันเทียนก็จะเต็มไปหมดนะ <laughs> เข้าใจไหมจุ ยัง ครูบาศรีวิชัยใช่ไหม ครูบานะ โอ้โหควันนะแล้วครูบาอีก อีกหลายครูบาแถวนั้นไอ้ที่ไม่เกิดนะ เงียบสนิทเลย ธุรกิจรวมไปแล้ว ธุรกิจมันไม่เดินแล้ว เข้าใจไหมตุ๊ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยจะเข้าใจครับ ถ้าไม่เข้าใจแล้วต้องพิจารณาแล้วว่า พระพุทธเจ้าในอดีตทั้งหมดนะ ท่านรวมไปแล้วเนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่มีอนาคตไม่มีอดีตมีปัจจุบัน ถ้าเรียกว่าเมืองแก้ว มันเหนือพรหมขึ้นไป นั่นนะรวมอยู่ที่นั่นนะ ทุก ทุก ทุกที่อ่ะ เป็นแก้วหมดเลย แม้แต่วิมานก็เป็นแก้วต้นไม้ก็เป็นแก้ว ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ แรกนั่นนะถึงองค์ปัจจุบันที่อยู่นั่นนะพระอรหันต์เต็มไปหมดเลย ดินแดนที่ไม่เกิดท่านเรียกเมืองแก้ว มันต้องเข้าใจนะพูดถึง ถ้าไม่เข้าใจลำบากนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนไปกราบพระที่ไหนเนี่ย หรือเห็นรูปพระใครหรือเนี่ย ก็โมทนาบุญ ฝาก ชีวิตไว้กับท่าน ถ้าท่านไม่เกิดก็สาธุด้วยนะครับ ด้วยนะคะ ถ้าหลวงพ่อยังเวียนว่ายตายเกิดก็ฝากชีวิตในการเวียนว่ายตายเกิดด้วยนะคะ ท่านรู้นะ รู้นะตุ คนฝึกกรรมฐานจะรู้ ตอนที่หลวงตาฝึกกับท่านน่ะ เมื่อก่อนก็ไม่รู้หลายไม่รู้หลายอย่างมารู้กับท่านนี่โอ้ ไม่จบหรอกท่านบอก ความรู้เองเนี่ยไม่จบชาติเนี้ย โอ้โห ขนาดเองเรียนตลอดเวลายังไม่จบเลยท่านบอก มันไม่เรียนทางโลกมันเหมือนทางโลกแล้วท่านบอก ธรรมะนะ ไหนจะ พุทธเจ้าไหนพระปัจเจกไหนจะพระอรหันต์ไหนจะโน่โห เยอะแยะไปหมดเลย
อ่า อันนี้ ลูกสาวอะคะ อ่ากำลังประพฤติผิดตนใน ผิดศีลข้อสามไปหลงผู้ชายที่เขามีครอบครัวแล้ว แล้วก็ เอ่อมีลูกด้วย ดิฉันพูดตักเตือนเขาก็ไม่เชื่อฟังแถมยังด่าคำหยาบคายใส่อีก จะทำอย่างไรให้เขาคิดได้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันผิด ทั้งทั้งที่ดิฉันก็สวดกำลังจักรพรรดิแล้วก็พูดทุกวันให้เขาดลจิตดลใจให้ลูกสาวคิดดีทำดี
มันคนละคนนะทุก เรากินนะเขาอิ่มไหมล่ะ ถ้าเรากินแทนเขาได้ ก็ดีอะดิ ความสงบมันต้องฝึกเองนะ พุทธศาสตร์มันต้องฝึกเองนะ เราไปให้คนอื่นฝึกแทนได้ไหม เราแผ่ได้นะ แผ่เมตตาได้ แต่ใครได้ล่ะ เรา เราได้เมตตาเพิ่ม หลวงพ่อท่านบอก เองก็แผ่ไปเถอะท่านบอกเองไปไหนก็แผ่อย่าไปสนใจมันจะได้ไม่ได้อะไรพวกเนี้ย ที่แน่ๆคือเองอะได้ท่านบอก ในอนาคตเองจะรู้แหละแผ่ได้หรือไม่ได้รู้ ทำบ่อยๆตัวการแผ่เมตตาพรหมวิหารนะท่านว่า มันเป็นกรรมฐานสี่กองนะนั่นนะ นะต้องแผ่บ่อยๆด้วยในถ้าถ้าใครจะเรียนศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย หายใจลึกแล้วก็แผ่ไปก่อน แผ่ทุกครั้งเราก็มีความเมตตาทุกครั้ง แผ่ทุกครั้งมีความเมตตาทุกครั้ง ในอนาคตเนี่ยมันมันแผ่เองว่ามันแผ่เองทีนี้มันแผ่เองเนี่ยเวลาคนมองนะเขาก็จะรู้สึกดีอ่ะ รู้สึกดี เพราะคลื่นคลื่นความดีมันอยู่ในโลกมาที่เราเขาเห็นเขารู้สึกดีอ่ะ ถ้าเราหงุดหงิด อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยถามว่าดีไหมไม่ดี มีความรู้สึกไม่ดี ใช่ไหมล่ะอยากอยู่ใกล้ไหม ปู่ย่าตาทวดโบราณน่ะ คนไหน อารมณ์ไม่ค่อยจะดีลูกหลานเขาอยู่ใกล้ไหมเอา ไม่มีไม่อยู่หรอก ปู่ย่าตาทวดอุ้ยอันไหนคนไหนอารมณ์ดีนะ กระจุกอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาก็ถูกแล้ว ถ้าเราอารมณ์ดี <laughs> คลื่นของความดีแถวนั้นมันมาหมดแหละ มันเป็นคลื่นเดียวกันเนี่ย นี่มันง่ายๆเป็นเส้นผมของภูเขานะ ท่านถึงบอกว่าอารมณ์ไม่ดีต้องให้เปลี่ยนไว ถ้ามันยาวแล้วมันกินธาตุ ถ้าอารมณ์ดี ความดี มันก็ดูแลธาตุบำรุงธาตุ เองไม่ต้องไปกินยาหรอก พระ นักบวช ในอดีตนะ ทำไมเขาอายุยืนเพราะเขาอารมณ์ดีไงอารมณ์เบาอารมณ์นิ่งไง เขาจะอยู่สักกี่ปีก็ได้ท่านบอก คือควบคุมธาตุได้จะอยู่อยู่กี่ปีก็ได้แต่เราเนี่ยทำลายมัน ทำลายหงุดหงิดก็ทำลายแล้ว ด่าโน่นว่านี่ก็ทำลายแล้ว ทำลายตัวเองนะไม่ใช่ว่าทำลายคนอื่นก็นั่นน่ะ ไปว่าเขาแล้วสะใจเปล่าเรากลัวตาย โลกกิน จริงไหมเรา เนี่ยจริงนะ เพราะท่านจะไปสนใจใครจะว่าใครจะอะไรจะไปสนใจ สนใจว่าอารมณ์เราเนี่ยต้องดี